พามาทำข้าวโอยาโกะด้งสไตล์ญี่ปุ่น และที่พิเศษเลยวันนี้เราจะทานพร้อมข้าวโอ๊ตแบบหุงทานของเวอรี่นายตัวนี้ทานแทนข้าวขาวได้เลยนะคะ เขาเป็นข้าวโอ๊ตแบบเต็มเมล็ดชนิดหุง เป็นข้าวที่ไม่ผ่านการขัดสีเลย และมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำและมีไฟเบอร์สูงกว่าข้าวขาวทั่วไปถึง เก้า เท่าเลยค่ะ เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการดูแลเรื่องของระดับน้ำตาลรวมถึงไขมันในเลือดด้วยนะ แล้วกลิ่นหอมกินกับอะไรก็อร่อย และซอสราดเราใช้น้ำเปล่าโชยุน้ำเชื่อมหล่อฮั่งก๊วย ไข่ไก่สองฟองทำการตีใส่ถ้วยเตรียมไว้ราดเลยนะ แล้วตั้งกระทะฉีดสเปรย์น้ำมันมะกอกใช้เนื้อส่วนสะโพกไก่หั่นชิ้น ผัดจนได้สีน้ำตาลตามด้วยหัวหอมใหญ่ซอยราดซอสที่เตรียมไว้ลงไปได้เลย ปิดฝารอจนหัวหอมใหญ่ออกใสๆราดไข่ไก่ตาม โรยต้นหอมซอยปิดฝาไว้สิบวิแค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วจ้า ตักราดบนข้าวโอ๊ตนุ่มๆแบบนี้น่ากินสุดๆ โอยาโกะด้งที่มีส่วนผสมของไก่และไข่ปรุงด้วยซอสสไตล์ญี่ปุ่น ทานพร้อมข้าวโอ๊ตนุ่มๆ ไฟเบอร์เยอะๆแบบนี้ดีต่อใจสุดๆ เมนูนี้เหมาะกับมื้อเร่งด่วนแบบ healthy ที่ทำง่ายแต่อร่อยมาก ถ้าชอบเมนูนี้เหมือนกันก็อย่าลืมไปลองทำตามกันนะ